laykhrampodcast เสียงที่เติมเต็มความสุขและประสบการณ์ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการสวยิ้มค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันเนยสาวิตรีวงษ์ดวงเจ้าหน้าที่ธุรการจากศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่นค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึง 12 สิทธิประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุกันนะคะ ทุกคนรู้กันไหมคะ
คะ
คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอา ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป สามารถรับสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
จาก
ภายใต้การดูแลของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะสิทธิการรักษานี้ครอบคลุมทุกสิทธิการรักษาอาทิบัตรทองประกันสังคมและข้าราชการค่ะ
สิทธิ์
ที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะฟังรายละเอียดกันนะคะ
รับ
ว่ามีอะไรบ้างเขาให้มากถึง 12 สิทธิประโยชน์กันเลย 1. การฉีดวัคซีนคอตีบบาดทะยัก 2. ตรวจประเมินความสามารถในการทำภารกิจประจำวันหรือ ADL ค่ะ 3. ตรวจวัดดัชนีมวลกายและความดันโลหิตค่ะ 4. ตรวจเลือดคัดกรองเบาหวานและ HIV ค่ะ 5. คัดกรองปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด 6. เคลือบฟลูออไรด์ให้ความรู้การออกกำลังกายและฝึกสมองป้องกันโรคความจำเสื่อม 7. โรคหลอดเลือดสมอง คัดกรองโรคซึมเศร้า 8. ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ผู้ที่มีอายุ 50 ปีถึง 70 ปี 9. การให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเอง 10. การให้คำปรึกษาและแนะนำด้านสุขภาพ 11. การตรวจความดันโลหิตด้วยตนเองง่ายๆที่บ้าน 12. บริการสายด่วนเลิกบุหรี่ บริการสายด่วนเลิกบุหรี่นี้ ภายหลังจากที่ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติได้ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยงานให้บริการในระบบบัตรทองแล้ว จะเห็นได้ว่าปัญหาส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุคือปัญหาด้านสุขภาพ จึงทำให้หน่วยงานรัฐเข้ามามีบทบาทในการใช้สิทธิสวัสดิการ เพื่อให้ผู้สูงอายุเข้าถึงและเข้าใจสวัสดิการที่ตนจะได้รับนะคะ วันนี้ขอเสริมเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับระบบคุ้มครองทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุลำบากในชุมชนนะซึ่งจัดทำโดยนางสาวบุษยาใจสว่าง
คะ รองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ
โดยเรื่องนี้เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพ โดยศึกษาจากรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรไทย พรบ.ผู้สูงอายุ 2546 ค่ะ เรื่องที่จะพูดวันนี้เป็นหัวข้อย่อยของงานวิจัยนะคะ ในส่วนของข้อเสนอระบบการคุ้มครองทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุยากลำบากในชุมชน มี 2 หัวข้อใหญ่นะคะ หัวข้อใหญ่ที่ 1. กลไกการคุ้มครองผู้สูงอายุยากลำบากในชุมชนที่เข้มแข็งและตระหนักให้เห็นถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยจะพูดถึงสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งและมีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยยากลำบากค่ะ โดยบุคคลในครอบครัวยึดมั่นในวัฒนธรรมอันดีงาม ได้แก่ความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นพลังให้บุคคลในครอบครัวไม่ทอดทิ้งผู้สูงอายุค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในภาวะลำบาก ผู้สูงอายุก็จะได้รับการดูแลใส่ใจจากบุคคลในครอบครัว ย่อมส่งผลดีต่อสภาวะจิตใจเชิงบวกค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของชุมชนนะคะ ที่เข้มแข็งใส่ใจและเป็นมิตรต่อผู้สูงอายุค่ะ โดยเพื่อนบ้านร่วมกันดูแลให้ความช่วยเหลือ เช่น แจ้งข้อมูลข่าวสารเกิดเหตุไม่เพิกเฉยนะคะ พบเจอผู้สูงอายุที่ยากลำบากในชุมชน มีจิตสาธารณะให้ความช่วยเหลือกันค่ะ และที่สำคัญอาสาสมัครที่เข้มแข็ง อาสาสมัครมีส่วนสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ทั้งด้านสุขภาพอาสาสมัครบริบาลผู้สูงอายุ อาสาสมัครพัฒนาสังคม หรืออาสาสมัครรูปแบบอื่นๆ การดูแลผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องทำงานประสานและสอดคล้องกัน เชื่อมโยงและส่งต่อให้งานมีประสิทธิภาพไม่ซ้ำซ้อนเชิงพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายค่ะ ข้อ 2 กระบวนการคุ้มครองสังคมผู้สูงอายุในชุมชนยากลำบาก แนวทางการช่วยเหลือผู้สูงอายุยากลำบากให้สามารถอยู่ได้และดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนท้องถิ่นได้อย่างปกติสุขนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความรักความเอื้ออาทรของคนในชุมชนท้องถิ่นนั้นๆ ให้ตระหนักเห็นถึงคุณค่าของผู้สูงอายุนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะ
วันนี้ดิฉันเนยสาวิตรี วงษ์ดวงขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณเทศบาลตำบลโนนท่อน จังหวัดขอนแก่น มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช laykhrampodcast ได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนส่งเสริม วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม